ก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะภาวนาอะไรทั้งหมด ขอให้กำหนดจิตตามนี้ก่อน คือพิจารณาตามความจริงถึงการเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีสุขหรือมีทุกข์ ถ้ามองกันจริงๆแล้วว่าจะเห็นว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันทุกข์มาก แต่ก็ยังทุกข์น้อยกว่าการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน การเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทุกข์น้อยกว่าเป็นอสุรกาย อสุรกายทุกข์น้อยกว่าเปรต เปรตทุกข์น้อยกว่าสัตว์นรก รวมความว่าตั้งแต่นรกขึ้นมาถึงมนุษย์ไม่มีสุขจริง เปรตนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานที่ทุกข์แท้มนุษย์มีทุกข์มาก เราเห็นว่าตั้งแต่เกิดมานี่เราไม่ได้หยุดการงานเลย ความทุกข์เบียดเบียนความหิวเป็นทุกข์ วันนี้หนาวมากความหนาวก็เป็นทุกข์ ร้อนเกินไปก็เป็นทุกข์ ปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์ ป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ ในที่สุดความตายยังเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทนึกถึงความจริงตามนี้ คำว่าทุกข์แปลว่าทนได้ยากนั่งนานเกินไปเมื่อยมันก็ทุกข์ ยืนนานเกินไปเมื่อยมันก็ทุกข์ รวมความว่าตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายเนี่ยเราพบกับความทุกข์ตลอดสาย และการเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีอะไรทรงตัว ไม่ใช่ว่าเราเกิดขึ้นมาแล้วเรายังมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวทรงตัวตลอดกาลตลอดสมัยก็ไม่ได้อีกเพราะความแก่มันมีเราห้ามปรามไม่ได้ นั้นนอกจากนั้นเมื่อนอกจากแก่ก็มีการป่วยไข้ไม่สบายและมีความตายในที่สุด และดินแดนไหนที่มีความสุขจริงบ้าง ถ้าเราไปดูเทวดาและพรหมเขามีความสุขจริงๆ ขึ้นชื่อว่าทุกข์จากการหิวอาหารเขาก็ไม่มี ปวดอุจจาระปัสสาวะเขาก็ไม่มี ป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มี แก่ก็ไม่มีแต่ตายมี ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องจุติเรียกว่าจุติคือตาย กลับลงมาใหม่ ไม่ดี ดินแดนที่ดีจริงๆมีดินแดนเดียวคือนิพพาน พระนิพพานนี่ถ้าไปอยู่ที่นั่นแล้วคำว่าเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งไม่มีสำหรับในนิพพานการทรงตัวทรงตัวตลอด ความทุกข์ใดๆความหนักใจใดๆก็ไม่มีอีกมีแต่ความปลอดโปร่งมีความจิตใจเบาสบายมีความสุข และก็ไม่มีการจุติถ้าถึงนิพพานแล้วก็อยู่ที่นั่นกันเลยมีความสะดวกมาก ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้ตั้งใจจริงในการปฏิบัติพระกรรมฐาน นี่พูดถึงคนตั้งใจจริงนะ แต่เพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ยถ้าจัดเป็นบารมีถือว่าเป็นปรมัตถบารมี ถ้าเป็นการปฏิบัติถือว่าปรมัตถปฏิบัติ ถ้าถือเป็นธรรมะถือเป็นปรมัตถธรรม เป็นธรรมสูงสุดอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา ถ้าถือเป็นการปฏิบัติถือเป็นการปฏิบัติสูงสุดในพุทธศาสนา ถ้าถือเป็นบารมีก็ถือเป็นบารมีสูงสุดในพุทธศาสนา ถ้าผู้ที่มีบารมีสูงสุดในพระพุทธศาสนานี่ ผลที่จะพึงได้ต่อไปก็คือนิพพานความสุขที่หาไม่มีความทุกข์ต่อไป ทั้งนี้ก็หมายความว่าผู้เต็มใจจริงๆไม่ใช่ทดลอง ท่านี้ก็มาคุยกัน ว่าวันนี้เราปฏิบัติเราจะไปนิพพานนี้ไปไหนกันแน่ ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้หวังตั้งใจจริงคิดว่าการปฏิบัติความดีวันนี้ หรือว่าวันดีในวันอื่นๆแม้แต่การให้ทานก็ดี การรักษาศีลก็ดี การเจริญภาวนาก็ดีเราต้องการจุดหมายปลายทางอย่างเดียวคือนิพพาน ตัดสินใจให้แน่นอน ถ้าท่านมีกำลังใจแน่นอนอารมณ์ไม่ฝืนคำสอนวันนี้พบนิพพานกันแน่ อย่างเร็วที่สุดถ้าจะพบจุฬามณีเจดีย์สถาน ซึ่งตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ถ้ากำลังใจดีก็จะพบนิพพาน ที่เราคิดว่าศูนย์เป็นดินแดนที่สูงสุดในพุทธศาสนา